ช่วงนี้นะครับมกราปี 2040 นะครับณสถานีรถไฟที่เมือง Strasbourg นะครับ สถานีรถรางข้างล่างนะครับ มีเหตุการณ์เกิดรถ รางชนกันนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยปิดสถานีรถรางใต้ ข้างล่างนะครับ นี่นะครับข้างล่างปิดไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นถ้า เพื่อนๆจะเดินทางด้วยรถรางนะครับ ให้มาทางด้านซ้ายมือของ สถานีรถไฟนะครับ ก็คือหันหน้าออกจากสายรถไฟ แล้วก็มาทางด้านซ้ายมือนะครับ จะมีสถานีรถรางอยู่นะครับ ก็ รถราง ก็จะอยู่ทางด้าน ซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็คือรถรางเข้าไปในเมืองได้เลยนะครับ มีสาย C สายเดียว ไม่สามารถขึ้นรถรางจากใต้สายรถไฟ เมือง Strasbourg เข้าไปในเมืองได้เพราะว่าช่วงนี้ปิดนะครับจนกว่าเขาจะ ซ่อมแล้วก็เคลียร์ปัญหาเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางข้างล่างได้จบนะครับ ก็เดินมาเลยนะครับ หันหน้าออกไปนอกสถานีนะครับ มาด้านซ้ายมือนะครับ สายรถรางอยู่ด้านนี้นะครับ